หยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง เครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นตำแหน่ง หยุด ธรรมทั้งหมด หยุดธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งสร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ การหยุด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด จึงเริ่มที่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมโลภโกรธหลง ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ บังคับด้วยโลภโกรธหลง หลอกลวง ปิดบังอำพรางต้มตุ๋น สร้างกฎกติกาข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข ให้ อยู่ใน การควบคุม สั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากธรรมโลภโกรธหลง บังคับ ใช้กำลัง ใช้เล่ห์เหลี่ยม เสียงดังทำร้ายทำลาย สร้างองค์ประกอบ ทุกรายละเอียดที่บังคับด้วยธรรมโลภโกรธหลง บังคับด้วยธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบที่ธรรมโลภโกรธหลงประกอบกันขึ้น บังคับด้วยปัจจัยสี่ ที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่ทำโลภโกรธหลงไหลเวียน อยู่ ประกอบกันเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นของปลอม หลอกลวง ให้รับรู้ว่าเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ซึ่งผิดปกติ ไม่ใช่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่เกิดขึ้นจากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ประกอบธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบขึ้น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยที่ผิดปกติ จึงทำให้องค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทุกข์ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำโลภโกรธหลง หลอกลวง ให้มา จัดการให้มา กังวล ให้มายุ่ง อยู่กับองค์ประกอบทั้งหมดที่ทำโลภโกรธหลงได้สร้างขึ้น เพื่อให้ละ จากตำแหน่งตัวตนที่แท้จริงของเรา เพื่อไม่ให้เป็นตัวของตัวเอง เพื่อไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ไม่ให้พึ่ง ตัวเอง สร้าง ศรัทธาสร้างที่พึ่งที่ระลึก ที่ทำโลภโกรธหลง สร้างองค์ประกอบขึ้น เพื่อเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไปสร้างเป็นนิพพาน ของ โลภโกรธหลงซึ่งเป็นนิพพานกิเลส นิพพานอัพยากตาธรรมานิพพานที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สภาพของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกธรรมโลภโกรธหลงสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ยึดธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธาตุทั้งละเอียดและหยาบ เพื่อไปสร้าง เป็นนิพพาน ของโลภโกรธหลง สภาพของคนสัตว์สิ่งของ จึงเสื่อม เสื่อมไปจากลักษณะมหาบุรุษ เสื่อมไปจากที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นสภาพที่ไม่เหมาะสม ที่ชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เป็นสภาพที่ทุกข์ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต เป็นสภาพที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน ธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ให้เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ได้สำเร็จ ทานศีลสมาธิ ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นทานศีลสมาธิ ที่ผิดปกติ เป็นทานศีลสมาธิที่ทำให้เกิดโลภโกรธหลง เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตลอด เป็นทานศีลสมาธิที่โลภโกรธหลงหลอกลวง ให้อยู่ในวงจรกระแสธรรมโลภโกรธหลง ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งทำงานในโครงสร้างกทมขอ เป็นโครงสร้าง ของ โลภโกรธหลงซึ่งเป็นกิเลส ไหลเวียนอยู่ในตัว บังคับ ควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาให้เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ บังคับให้ตายให้เสียสภาพร่างกาย บังคับให้ทำลายทำร้าย ตัวเองซึ่งกันและกัน เป็นภัยพิบัติเป็นอภิสังขาร ซึ่งเกิดจาก ธรรมโลภโกรธหลง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรบางส่วน เช่นคนสัตว์สิ่งของ ถูกปิดบัง ไม่ให้รู้ ว่าภัยพิบัติ คู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ การบังคับให้ตายให้เสียสภาพร่างกาย การมีกิเลสเพิ่มขึ้น มาจาก วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่มีศูนย์รวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ทำโครงสร้างกทมขอ ซึ่งแต่ละ รายละเอียดของกทมขอ จะส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้มีกทมขอ ในแต่ละรายละเอียดครบทุก ส่วน ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ ทำโลภโกรธหลงสร้างโครงสร้างหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมโลภโกรธหลง โครงสร้างการไหลเวียน ของกระแสธรรมโลภโกรธหลง ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่มาจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมะธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนไปทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ เพื่อรุกเข้าสู่ ธรรม อื่น รุกเข้าสู่ ธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ โครงสร้างกทมขอ แต่ละ องค์ประกอบ ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เมื่อมีปรากฏว่ามีกทมขอ อย่างใด ก็จะมี อย่างอื่นๆครบทุกอย่าง เป็นการสร้างองค์ประกอบ การทำงาน การบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จะทำโลภโกรธหลง ทำให้ รายละเอียด แต่ละอย่างของกทมขอ ทำงานได้สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อปรากฏว่ามีแต่ละอย่าง ในแต่ละ ส่วนของกทมขอ แต่ละอย่าง ของกทมขอ ซึ่งเป็นธรรมโลภโกรธหลง ธรรมโลภโกรธหลง จะบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ทำให้มีโครงสร้าง อื่นๆที่ในรายละเอียดของกทมครบทุกโครงสร้าง ดังนั้นจึงทำให้บางส่วน ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ถูกบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษาจากธรรมโลภโกรธหลง ถูกปิดบังบิดเบือนซ่อนเร้น หลอกลวงต้มตุ๋น ไม่สามารถที่จะหยุดโครงสร้างกทมขอได้ เพราะถูกหลอกให้ไป แก้ปัญหา อุปสรรควิกฤตที่เกิดจากกทมขอ ไปแก้แต่ละส่วน ไปหยุดแต่ละส่วน เป็นไปตาม รูปแบบ ที่ทำโลภโกรธหลงหลอกลวง ให้เข้าไปสู่วงจรของเขา การหยุดโครงสร้างกทมขอ เราจะต้อง ไปหยุดณตำแหน่ง ที่เป็นจุดเริ่มต้น ของการเกิดโครงสร้างกทมขอ ตำแหน่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตำแหน่งนั้น คือตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการนึกคิดรับรู้จดจ่อ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นการทำหยุดนิ่งเฉยอย่างสมบูรณ์ ตลอดทุกอนุเวลาตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นตำแหน่ง เริ่มต้นของการเกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต เป็นอย่างอยู่ เป็นตำแหน่งหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เพราะวงจร ในการดึงดูดบ่อเกิด ที่พัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆมีผลต่อธรรมทั้งหมด จึงทำให้ธรรมทั้งหมด ต้องพัฒนาปรับปรุงตนเองเพื่อดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้อยู่ได้ อย่างสุขเจริญสำเร็จชีวิต การดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ของธรรมทั้งหมด ให้อยู่ได้ จึง มีผลที่จะต้องเปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เป็นธรรมของตนเอง โดยการทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมของตนเองให้สมบูรณ์ ที่รุกเข้าหาธรรมอื่นทั้งหมด การเกิดขึ้นของวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด จึงสร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ให้กับแต่ละธรรมทั้งหมด การหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดจากธรรมทั้งหมด จึงต้อง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดวิกฤต ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการรุกเข้ามาของธรรม โลภโกรธหลง เราจึงหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งธรรมอื่นๆทั้งหมด ใช้วิธีการเดียวกัน คือการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม ธรรมใด ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมของตนเองได้อย่างสมบูรณ์ สามารถที่จะหยุด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เกิดจากธรรมอื่น ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้น นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตัวตนที่แท้จริงของเราที่จะต้องรักษาไว้ ตำแหน่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่าง ต่อเนื่องทุกอนุเวลา อยู่ตลอดเวลา ที่ได้จากการพัฒนา ปรับปรุงทำทั้งหมด ทำโลภโกรธหลงให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา คือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่ง ที่เราจะต้องรักษาไว้ การรักษาตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาด้วยการนึกคิดรับรู้จดจ่อณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ ทำหยุดนิ่งเฉยหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ รับรู้ถึงการสร้างเลี้ยงรักษา การควบคุมบังคับสั่งการ จากวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่มีศูนย์รวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นอยู่ตลอดทุกอนุเวลา เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรักษานิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดไป